สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะซีจะมาสอนแต่งลุคนี้ เป็นลุคชมพูชมพูหวานๆแต่ก็แอบเปรี้ยวนะคะ เป็นเทรนด์ตอนนี้ก็คือเทรนด์ Barbiecore คือแต่งหน้าแต่งตัวตามบาร์บี้นั่นเองซีว่าเหตุผลที่มันกำลังป๊อปอยู่ตอนนี้ เพราะว่ามันจะมี live action ของ Barbie ด้วยที่ Margot กับ Ryan Gosling กำลังจะเล่นนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยอยากดูแล้ว เพราะว่าซีก็เป็นคนที่โตมากับ Barbie แล้วก็ชอบมากๆ ตอนนี้ก็พยายาม ไล่กลับไปดูหนังบาร์บี้ให้หมดนะคะ เทรนด์นี้ก็คือจะเน้นไปที่สี hot pink นะคะ จะแต่งตัวเป็นสีชมพูจัดนะคะ แต่งหน้าเป็นสีชมพู แต่ว่าลุคจะมีความไม่ได้เกาหลี แต่จะเป็นลุคสายฝอคือเฉี่ยวๆนิดนึงดูฮอตแล้วก็ดู cute ไปด้วยนะคะ วันนี้จะใช้เป็นรองพื้นของ jovina นะคะลากแล้วก็แตะตบเสียงดังมาก แต่มันไม่แรงนะทุกคนเราตบแบบให้อากาศมันช่วยเซ็ตรองพื้นของเรา ต่อไปก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ hourglass นะคะ จะแตะไปตรงนี้ ก็ blend เลย ช่วงนี้แบบพอมาอยู่ Guam แล้วออกแดดเยอะ ผิวเราแบบแทนขึ้นเยอะเลย ครีมกันแดดก็เอาไม่อยู่แดดที่นี่แบบน่ากลัวมาก แต่ว่าดีที่มันยังมีลมเย็นไม่เหมือนประเทศไทยนะคะ เพื่อการไม่ให้มัน cakey ข้างๆนะคะ เราก็ลากต่อไปเป็น blush นะคะ จะใช้ Cocoa Tint ของ Benefits นะคะ เราจะ apply ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้หน้าเราดูแบบ lift ขึ้นมา หน้าเรียวๆนะคะ สีคือไม่ค่อยขึ้นกล้องเลย แต่ว่าพอมองในกระจกแล้วคือแบบว่าชัดเจนมาก ชมพูมาก แต่กล้องไม่ค่อยเห็นนะคะ ชัดขึ้นแล้วเนาะ แต่ในกระจกคือแบบว่าเป็นลิงแล้วค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะจะมา contour ค่ะ จะใช้Parquet Princess นะคะของ Tarte พยายามแตะตรงสูงๆ เพราะว่าเราอยากให้หน้าเราแบบ snatch เราก็เลยต้องแบบขึ้นสูงนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วจะลงแป้ง แป้งที่จะใช้วันนี้ก็ของ Can Make Marshmallow Finish Powder นะคะ แตะตัวนี้ออกมาก็แตะมือนิดนึง เราไม่อยากให้แป้งเราหนามาก เพราะว่าถ้าแป้งเราหนามาก หน้าเรามันจะ cakey นะคะ ลงที่ช่วงใต้ตา T-zone ตรงที่เรา apply พวกครีม product ค่ะ ให้ลงแป้ง จะได้ไม่เยิ้มเนาะ ต่อไปจะปัดคิ้วนะคะ ใช้ของ 4U2 Brow Coat เนาะ ซีจะปัดย้อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปัดขึ้น แล้วก็เอาด้ามอะไรสักอย่างนะคะ มากด ปัดย้อนก่อน ขึ้น ก็ด้ามอะไรกด ให้คิ้วมันดูฟูๆนะคะ สายฝอ เสร็จแล้วจะเขียนคิ้วด้วย browit นะคะ เติมหางยาวลงมาหน่อยจะเขียนเป็นโค้งๆนะคะ คิ้วไม่เท่ากันอีกแล้ว ไม่เคยเขียนคิ้วเท่ากันเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร ก็คือลืมไล่ดั้งเลย ลืม contour จมูกนะคะ <laughs> เอาใหม่เรากลับมา contour จมูกก่อน ก็ใช้ palette อันเดิมนะคะ แต่ใช้แปรงแบบนี้ แล้วก็จะเน้นตรงข้างๆนะคะ พยายามแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ สองข้าง ประมาณนี้ ก็ช่วงหัวคิ้วนะคะ แล้วก็วาดเป็นเหมือนโอตรงจมูกนะคะ แล้วก็จะเอาฟองน้ำมา blend นิดนึง ต่อไปอายแชโดว์นะคะ จะใช้ Oh My Eyes สี 04 Candy Pop นะคะ ใช้แปรงลงเป็น base กวาดให้ทั่วตานะคะ แต่แนะนำว่าอย่าเลย ทุกคนเห็นช่วงตาสองชั้นไหม พยายามทาอย่าให้เลยตาสองชั้นมาก เราต้องการแบบตาเฉี่ยวอย่างนี้ ถ้าเราทาเลยตาสองชั้นของเราไปนะคะ ตาเรามันจะดูกลมๆ แล้วก็พยายามตวัดออกไปนะคะ ตวัดขึ้นอย่างนี้ น่าจะให้ดูเฉียวๆนะคะ นี่ประมาณนี้ ตวัดขึ้นไปทางคิ้ว แล้วก็ลงช่วงใต้ตาตรงหางนิดนึง พอซีได้ลองไอ eye shadow ของ Oh My Eyes คือตอนแรกเราก็คิดว่าโหมัน ถูกมากเลย มันจะดีเหรอ แต่แบบ คือว่าใช้แล้วก็ชอบมาก แล้วเราก็ ซื้อสีที่เราใช้บ่อยๆนะคะ แต่ว่าเรายังแบบ ไม่ชอบ shimmer กับ glitter ของเขา รู้สึกว่ามัน chunky ไปหน่อย แต่ว่าชอบไอ้พวก eyeshadow matte ของเขามากเลย ต่อไปก็ใช้ของ Oh My Eyes เหมือนกัน เป็นสี 07 Raspberry นะคะ อันนี้จะเน้นลงตรงโคนขนตานะคะ แล้วก็ยกขึ้น ตามรอย base ที่เราทำไว้เลยค่ะ ถ้าใครกลัวแบบว่า แบบทาแล้วมันไม่เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย สามารถเอาคอนซีลเลอร์มาแตะแล้วก็กรีดให้มันเป็นเส้นคมๆได้นะคะ ไม่เป็นไรเลย ใต้ตาล่างนิดนึง เพื่อเชื่อมกับเส้นตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วจะเอา palette Tartelette นะคะ ที่เป็น shimmer สีชมพู ทาช่วงเปลือกตาค่ะ แล้วก็จะเอาแปรงนะคะ มาช่วยทาตรงใต้ตานิดนึง ตรง กลางตานะคะ จะใช้อายไลเนอร์ของเคทนะคะ วาดให้ตรงกับเส้นของอายแชโดว์ของเราได้เลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกรีดหัวตานิดนึง จะใช้แปรงหัวแบนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ palette ของ Dior จะใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ลงช่วงใต้ตาตรงนี้ ลากออกมานิดนึง แล้วก็หยิบ palette Parquet Princess มาอีกรอบนะคะ ใช้ไฮไลท์นิ้วก้อยลงไปที่หัวตาค่ะ อย่างนี้ให้มันวิ้งวิ้ง เสร็จแล้วก็มาดัดขนตาก็ปัดมาสคาร่ากัน มาสคาร่าที่ใช้เป็นของ Maybelline Hyper Curl นะคะ โตขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆซีก็เป็นคนที่ชอบดูบาร์บี้มาก ดูทุกเรื่องแล้วเหมือนตอนนี้บาร์บี้มันกลับมาเป็นเทรนด์อีกแล้วทั้งดูหนังแล้วก็จะมี live action นะคะ ก็เลยรู้สึก nostalgia มากๆที่แต่งลุคแบบนี้ การปัดขนตาล่างให้ง่ายนะคะซีว่าให้เราขยับอย่างนี้ก่อน แล้วก็ค่อยปัดลงนะคะ ต่อไปเราจะไฮไลท์นะ ก็กลับมาที่ palette เดิม แล้วก็เอาตรงไฮไลท์ตรงจมูกนี้ สันจมูกนะคะ ของตัวปากก็จะกลับมาที่ Benefit Go Go Tint นะคะ ข้างใน ตอนนี้ blend เลย ก็จะใช้ Pink Mood Glowy Tint ของ peripera นะคะ สี 05 ยังไม่หมดแค่นี้ เราอยากได้ความวาวอีก จะใช้ Lip Oil ของ clarins นะคะ เป็นสีเชอรี่ค่ะ ทาช่วงตรงนี้ ตรงกลาง เวลาซีทาลิปสติกนะคะ ซีจะเช็ดช่วงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เพื่อให้ปากเราดูเหมือนแบบ pouty ปากเราแบบปากจูอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเพิ่มข้างๆให้ดูเหมือนแบบว่ายิ้มอยู่นะคะ แล้วก็จบด้วย setting spray เหมือนเดิมนะคะของ Saya Mirror ว่ามีอันเดียว โอ้แล้วก็ลืมอีกอย่างหนึ่งที่ซีชอบทำก็คือเอาอายไลเนอร์ของเรานะคะ มาจุด beauty mark นะคะ ซีจะจุดตรงที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะ เสร็จของจริง เรียบร้อยของจริง <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่อยู่ดูวิดีโอของซี อาจจะยังพูดไม่ค่อยเก่งเพราะว่ายังไม่ค่อยชิน แต่ว่าก็จะพยายามทำวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากดูวิดีโอแบบไหนก็ request เข้ามาได้นะคะ บ๊ายบาย